ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ สวัสดีตอนค่ำๆ เนาะค่ะ กะได้ไปดูงานเนาะค่ะ ตอนนี้ช่างเพิ่นกำลังเฮ็ดหางเนาะค่ะ ส่วนหางกำลังใส่พิมพ์อยู่เนาะค่ะ ก็หางนี่น่าจะเสร็จแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเสร็จเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นจะเฮ็ดเป็นสองแผ่นประกบกันเนาะค่ะ แล้วก็เราค่อยมาตกแต่งลวดลายเนาะค่ะ จะมาแต่งลวดลายส่วนเศียรพญานาคเนาะค่ะ ก็ยังทันได้ขึ้นเนาะค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเราทำ เพิ่นบอกว่ากำลังใส่บล็อกเศียรอยู่นะคะ ก็คือแม่พิมพ์เนาะค่ะ เฮ็ดเป็นแม่พิมพ์เศียร ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดสี่เศียรแล้วนะคะ ก็รวมอยู่ที่วัดด้วยก็เป็นหกนะคะ ก็เป็นหก ถ้าเราดูตอนนี้ก็คงยังไม่สวยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ตกแต่งนะคะ ยังไม่ได้ตกแต่ง แม่ครูจะขอแจ้งข่าวนะคะ ก็คือเราได้บนบานศาลกล่าวปู่ว่าถ้าตัวเลขของปู่เข้าเนาะค่ะ เฮาจะมีพิธีเนาะค่ะ มีพิธีคือถวายเนาะค่ะ บ่แม่นพิธีบวงสรวงเด้อค่ะ ถวายของให้กับภูมิโบสถ์เนาะค่ะ ก็จะมีโรงทานพร้อมเนาะค่ะ มีโรงทาน แล้วก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือบวงสรวงนั่นแหละค่ะ บวงสรวง แต่เฮาบ่ได้บวงสรวงเนาะค่ะ แต่ก็คือจัดพิธีคล้ายๆบวงสรวงเลยเนาะ ถ้าใครสนใจที่อยู่ใกล้ๆนะคะ แม่ครูก็เชิญได้เนาะค่ะ ลองมาขอภูมิโบสถ์หรืออยู่ที่ลานพญานาคที่วัดทรงสิริพัฒนารามดูนะคะ แม่ครูมีความเชื่อมั่นว่าตรงที่ท่านอยู่นะคะ ภูมิท่านค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วก็เป็นอีหยังที่แบบว่าน่านับถือกราบไหว้มากๆเลย เพราะว่าโตลูกศิษย์แล้วก็แม่ครูเนาะค่ะ ได้ไปเฮ็ดอยู่หั้นเนาะค่ะ ไปเฮ็ดอยู่หั้น ไปขออยู่หั้น ก็ได้ประจำเนาะค่ะ ก็ได้ประจำ อย่างที่ FC ได้เห็นเมื่อวานนี้เนาะค่ะ คือคำภาเพิ่นก็ไปถ่ายทำให้เบิ่งว่าเราจุดธูปได้อะไรนะคะ ส่วนในกลุ่มแม่ครูก็ให้อยู่แล้วนะคะ มีคนหลายๆคนนะคะ ได้โทรสอบถามเรื่องเปิดดวงที่ทำแผ่นทองนะคะ ก็ทักเข้ามาได้ค่ะ 914389 นะคะ ก็สามารถทักแชททักไลน์มาได้ก็เป็นไลน์ละค่ะ ก็โทรสอบถามได้ว่าเฮ็ดจังไหนหรือว่าเฮ็ดไลน์มาหาแม่ครูโดยตรงเลยก็ได้เนาะค่ะแม่ครูตอนนี้ก็จะมีหลานๆคอยเป็นแอดมินให้จะตอบให้เนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่ครูก็จะอยู่กับเรื่องพญานาคเนาะค่ะก็ช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยน้อยเนาะค่ะมื้อนี้พักเนาะค่ะพักก็ได้ไปไสละพรุ่งนี้ก็เริ่มจะเดินทางต่อเนาะแล้ววันที่8เนาะค่ะวันที่8เขาจะมีพิธีการบวงสรวงอยู่ที่วัดทรงสิริพัฒนารามนะคะก็จะมีแจกโรงทานน้ำทำบุญให้กับภูมิโบสถ์เนาะค่ะเพิ่นให้ตัวเลขตัวเบอร์เข้ามาค่อนข้างหลายเทื่อแล้วเนาะค่ะแต่เรายังไม่ได้ทำบุญให้ท่านเลยเนาะค่ะเขาเอิ่นต่อบุญเนาะค่ะเหมือนกับเราจะใช้บุญหมดแล้วจังซี่เนาะเราก็ต้องเฮ็ดบุญให้เพิ่นอีกเนาะค่ะแม่ครูมีความเชื่อมั่นเนาะค่ะว่าช่วงนี้เชื่อมั่นว่าเลขของภูมิโบสถ์น่าจะเข้าเรื่อยๆอยู่เพราะว่าตอนนี้มีผึ้งหลวงนะคะมีผึ้งหลวงได้มาอาศัยอยู่ที่ภูมิโบสถ์นะคะส่วนตัวของแม่ครูจะเชื่อนะคะเชื่อในเรื่องพวกนี้ค่อนข้างมากเพราะว่าถ้าเป็นผึ้งนะคะเป็นรังผึ้งหรือรังต่อมาอยู่แถวบ้านแม่ครูนะหรือต้นมะม่วงอยู่แถวหน้าศาลปู่นี่เนาะก็ถ้าเห็นรังผึ้งรังแตนอีหยังกะสร้างที่มันเหมือนกับต่อเนาะค่ะเป็นต่อดวงต่อหยังสิแม่ครูมีความเชื่อมั่นว่าเหมือนกับเพิ่นมาให้โชคลาภเฮาจังซี่เนาะค่ะแม่ครูจะถือเคล็ดตรงนี้เนาะค่ะก็แม่ครูก็เลยมีความเชื่อมั่นว่าเพิ่นมาอยู่โบสถ์เพิ่นมาให้โชคให้ลาภเฮาแม่ครูก็เลยมีความมั่นใจว่าเฮ้ยต้องงวดนี้ต้องได้แน่นอนจังซี่เนาะค่ะแล้วก็ได้อธิษฐานขอเพิ่นเนาะค่ะว่าว่าสิมาบอกคือบ่เห็นมาบอกจังซี่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยให้เด็กน้อยมาบอกค่ะค่ะจังหวัดก่อนพุ่นเนาะค่ะที่แม่ครูเห็นว่ามีคนแก่เอาลูกแก้วมาให้เนาะค่ะเพิ่นบอกว่าฝากไว้ก่อนเนาะค่ะนั่นก็ถือว่าตัวเลขยังไม่ได้เข้าเนาะค่ะก็คือตัวเลขยังไม่เข้าเพิ่นฝากไว้ก่อนซึ่ง50ก็เลยมาออกงวดนี้แต่เฮาก็โชคดีที่ปู่ยังให้ตัวเลขตัวเก่าอยู่เนาะค่ะค่ะเดี๋ยวก่อนจะขึ้นตัวเลขเล่านะคะแม่ครูจะเล่าความฝันต่องวดของภูมิโบสถ์ให้ฟังแต่แม่ครูยังบ่ทันได้เห็นค่อนข้างชัดเจนปานใดเนาะค่ะแต่งวดนี้แม่ครูจะเห็นแค่ประมาณ4ตัวนะคะอยู่4ตัวแล้วเพิ่นก็บอกพร้อมเนาะค่ะก่อนอื่นที่จะบอกตัวเลขแม่ครูจะเล่าความฝันเนาะค่ะแม่ครูเนาะค่ะได้เหมือนกับไปทำโรงทานนี่แหละค่ะอยู่ที่ตัวลานพญานาคเนาะค่ะตัวลานพญานาคเลยแม่ครูเห็นคนแก่นะคะคนแก่ จูงเด็กน้อยมาอีกคือเก่าอะล่ะค่ะ มาอีกคือเก่า จูงเด็กน้อยมา ที่นี่งูค่ะ มีงูสองตัวเนาะค่ะ มีงูสองตัวสีดำปึ๊ดเลยเด้ บ่แม่นพญานาคอะเด้อค่ะ ฟังดีๆ งวดที่แล้วแม่ครูฝันคือกันล่ะค่ะ เห็นงูเห็นอันนี้เนาะค่ะ งวดนี้ก็เห็นอีกแล้วค่ะ ก็คืองูสองตัว ตัวบักใหญ่เนาะค่ะ รัดเด็กน้อยผู้นั้นไว้ รัดเป็นวงกลมเด้อค่ะ เป็นวงกลม แล้วก็ขึ้นเนาะค่ะ แล้วเพิ่นบอกว่าเนาะค่ะ หาลูกแก้วสีฟ้าๆ ให้หน่อยเนาะค่ะ หาลูกแก้วสีฟ้าๆ ให้แน่อยู่ไส ที่นี่ตรงลานพญานาคเนาะค่ะ ก็จะเปล่งประกายสีฟ้าออกสวยงามเนาะค่ะ แม่ครูเห็นนะคะ เป็นสีฟ้า มันเป็นแบบสีฟ้าแบบมรกตสวยมากๆ เลยเนาะค่ะ สวยมากๆ เลย ที่นี่งูอีกตัวหนึ่งค่ะ เข้ามาที่มีรัดกับเด็กน้อยใช่ไหมคะ งูสองตัวรัดเด็กน้อยอยู่น่ะ งูอีกตัวหนึ่งเนาะค่ะ ก็เลื้อยเลื้อยเข้ามา แต่ตัวนี้บ่ตัวใหญ่เด้อค่ะ ตัวน้อยๆ เนาะค่ะ ตัวน้อยเลื้อยเข้ามาอยู่ตรงหน้าเด็กน้อย แต่บ่เฮ็ดหยังค่ะ บ่ได้เฮ็ดหยัง ผู้เฒ่าผู้นั้นก็เลยบอกว่า จำได้บ่ ไอ้ที่เขียนให้นะ ที่เจ้าเห็นบ่ชัดน่ะ จำได้บ่ว่าอีหยัง เพิ่นว่าจั่งซี้ ให้เอาเลข 5 เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ให้เอาเลข 5 ออก เพิ่นว่าจั่งซี้ ขอโทษค่ะ ให้เอาเลข 5 มาแทน นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาให้เบิ่ง ตัวนี้บ่คะ นี่เนาะ มันออกเป็น 61 เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาเลข 5 มาแทนตัวนี้ ก็จะเป็น 5 เนาะค่ะ แต่เลข 0 มันจะอยู่คือเก่า เพิ่นว่าจั่งซี้ เลข 0 จะอยู่คือเก่า แล้วก็ให้ทุกคนฟังความฝันแม่ครูเมื่อกี้นี่เนาะ แต่อันนี้ก็คือความฝันคือกัน เพิ่นบอกว่าให้เอาเลข 5 มาไว้ตรงนี้เนาะค่ะ เฮา ส่วนตัวแม่ครู แม่ครูจะตีตรงที่ท่านเอาไว้ให้นะคะ คือ 60 เนาะค่ะ 51 เนาะค่ะ แล้วก็ 61 หรือจะเป็น 061 เลย หรือจะเป็นเอาเลข 1 มาไว้ข้างหน้า เป็น 06 เนาะค่ะ แม่ครูมีความมั่นใจว่า เหมือนไม่เป็น 09 ก็เป็น 06 นะคะ เพราะว่ามองค่อนข้างที่จะเลือนลาง แต่ท่านบอกว่าท่านจะมาบอกอยู่นะคะ ผู้เฒ่าผู้นั้นเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวสิมาบอกอีกเด้อ เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะ มื้อนี้ฟ้าวเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะเขียนให้ว่าภูมิโบสถ์ที่แม่ครูมองเห็นจะเป็นลักษณะยังไงเนาะค่ะ เมื่อคืนเฮาได้ทำพิธีสรงเนาะค่ะ ทำพิธีสรงแล้ว แต่จะเห็น เหมือนกับเป็นอย่างนี้เนาะอันเก่าเป็นอย่างนี้ ค่ะที่แม่ครูมองเห็นนะคะมันจะเป็นเหมือนกับตัวเลขที่ท่านเขียนแรกๆนะคะที่นี่ตรงนี้เนาะค่ะเหมือนแม่ครูจะเห็นเขาเขียนแบบนี้ แบบนี้จะติดกันแบบนี้นะคะ0615เขียนแบบนี้นะคะ แต่09นี่เนาะค่ะเป็นอย่างแม่ครูก็ตีเป็น09 6กับ9ตัวเดียวกันก็จะเป็น09เนาะค่ะอันนี้คือที่แม่ครูเห็นเมื่อคืนนี้สำหรับตัวเลขพุ่มโบสถ์เนาะค่ะ ปกติแล้วเนาะค่ะเพิ่นถ้าเพิ่นบ่ซื้อเป็นงูเป็นนาคหรือเป็นช้างนะคะเพิ่นก็จะ เป็นเด็กน้อยเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่เด็กน้อยก็มาคือเก่าอยู่ค่ะเด็กน้อย มาเหมือนเดิมแต่จะเป็นเด็กน้อยที่เพิ่นผ้าจูงสร้างม่านไหมค่ะเพิ่นผ้าจูงสร้างที่เป็นสร้างสองตัวนะจะเป็นเด็กน้อยผู้นั้นแต่บ่แม่นเด็กน้อยผู้ที่เล่นน้ำตกที่บอกว่า ก็จะกลับอยู่ ก็เล่นน้ำอยู่เดี๋ยวจะกลับบ้านเนาะค่ะซึ่งบ้านเลขที่ของปู่ก็คือ0052เนาะค่ะหรือถ้าเราเรียกเต็มๆก็250เนาะค่ะเพิ่นมาเพิ่นสิกลับเนาะค่ะกลับก็เลขมันก็ออก05เนาะ ทุกคนก็คงจะได้เนาะค่ะ อันนี้จะเป็นความฝันเนาะค่ะความฝันต่องวดเนาะค่ะซึ่งงวดที่แล้วเป็นความฝันต่องวดคือแม่ครูเห็นคุณยายอายุ91ปีเนาะค่ะแล้วเพิ่นก็บอกว่าเดี๋ยวจะโทรมาบอกเพิ่นนางสิเนาะคุณยายบอกโทรมาบอก แล้วมาปู่ดำก็มาบอกอีกเนาะค่ะว่าเดี๋ยวจะมี นาคน้อยมาบอกมันขี้ดื้อแท้เด้เพิ่นว่าจังซี่เนาะค่ะซึ่งมื้อสุดท้ายแม่ครูก็มาฝันเห็นเด็กน้อยเนาะค่ะเล่นน้ำดื้อมากเลยเนาะค่ะมาบอกว่าจะขึ้นรถ016คือ019แม่ครูก็เลยมีความมั่นใจว่าถ้าไม่เป็น16ก็19เนาะค่ะ งวดนี้ แม่ครูก็ยังบ่ทันการันตีค่ะเพราะว่าปกติจะไม่เห็นแบบนี้เนาะค่ะจะบ่ค่อยเห็นแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็อันนี้เป็นฝันต่องวดก่อนเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดอยากจับในตัวเลขตัวนี้ก็ลองเอาไปก่อนเนาะค่ะ พอดีแม่ครูติดแขกเนาะค่ะติดแขกที่เพิ่นมีโชคมีลาภเดี๋ยวเพิ่นอยากมากราบมาไหว้ปู่นะคะมื้อนี้ก็ค่อนข้างมา <laughs> หลายคณะอยู่ค่ะมาหลายคณะอยู่ มาขอพรปู่ต่องวดหรือ พาไปเมืองเลขธูปเนาะค่ะเพราะว่าหมู่บ้านนี่ เพิ่นมาเพิ่นได้ห้าน้อยก็ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วก็โชคดีเพิ่นมาโชคดีที่แบบได้รัฐบาลแล้วก็มาได้ ฮานอยหมู่บ้านอีกเนาะค่ะบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างค่ะมาขึ้นเนาะค่ะมาขึ้นตัวเลขลาวเลขลาวนะคะวันนี้แม่ครูวิ่งลูดอยู่ที่9กับ0นะคะ9แม่ครูจำให้94 91 93นะคะ75 64 30เนาะค่ะ ตัวที่แม่ครูเอากันเนาะค่ะ คือ 20 หลักกับ 33 เนาะค่ะ วันนี้ฟันหนักๆ เลยเนาะค่ะ 703 คือเลขธูปเนาะค่ะ เป็นเลขธูปเลย เลขสี่โตแม่ครูให้ 9703 0391 นะคะ อันนี้คือเลขสี่โตที่ให้แม่ครูให้มื้อนี้สำหรับเลขลาวเนาะค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่สำหรับผู้อยากไปกินตำลาวเด้อค่ะ เอาแคปไว้ก่อน เห็นชัดเจนอยู่เนาะค่ะ แคปไว้เด้อค่ะ แคปไว้ค่ะ อันนี้คือตำลาวเนาะค่ะ มาเบิ่งว่าเลขของปู่เนาะค่ะ เลขของปู่ที่เป็น 703 จะเข้าฮานอยลาวไหมสำหรับวันนี้นะคะ ส่วนใครที่จะเปิดดวงเนาะค่ะ แผ่นทองพญานาคเนาะค่ะ ก็สามารถเนาะค่ะ ทักแชททักไลน์มาหาแม่ครูได้ หรือโทรสอบถามได้เนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนาะค่ะ อาจจะช่วงแรกๆ นี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปบ่อยเนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครูรับแขกอยู่เนาะค่ะ รับแขก วันนี้ก็มาประมาณ 4-5 กลุ่มเนาะค่ะ <laughs> แม่ครูบ่คิดว่าจะมีแขกมาหาหลายจังซี่เนาะ มื้อคืนนี่ก็เต็มเลยค่ะ มื้อคืนนี่ก็เต็มสำนักเลยเนาะค่ะ เต็มเทวาลัยปู่เลยเนาะค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ แล้วก็วันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีปังๆ รวยๆ นะคะ ขอให้ภูมิโบสถ์จงประทานพรให้ลูกให้หลานโชคดีในวันจันทร์เนาะค่ะ วันจันทร์ไปกินตำลาวเด้อปู่เด้อ ให้ลูกให้หลานได้โชคได้ลาภกลับมาบ้านเฮาเด้อปู่เด้อ สาธุค่ะ สวัสดีค่ะ